ครับสวัสดีครับพี่ลิฟ
<laughs> สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
จริงๆยืนคุยกันพักแล้ว
ฮะ
ก็วันนี้พี่ลิฟมาสั่งรถให้เพื่อนเนาะ
ใช่
อีกหนึ่งคัน นะครับ
มันเป็นรถที่เขาเรียกว่าน่าจะตอบโจทย์กับกับเมืองไทยมากกว่า เพราะปกติเพื่อนผมคุณโจเวลาไปถ่าย
อืม อ่าอ่า
YouTube ด้วยกันเนี่ยก็จะแบบ
เห็นอยู่แล้วเห็นอยู่แล้ว
ใช่เป็นรถเฟียสใหญ่ๆใช่ปะแล้วเวลา
โจโจติดลมมานะ
<laughs> ใช่ เวลาจะขึ้นเขาอะไรเงี้ยมันบ่นตลอดเลยว่าโอ้โหมึงพากูมาไหนเนี่ยรถกูขึ้นลำบากบอกเอางี้ เปลี่ยนคันดีกว่าเพิ่มคันใหม่เลยให้มาปรึกษาเต้ก็เลยนี่มาเป็นคันนี้
ครับพี่ลิฟนี่กี่ปีแล้วคันแรก
ฮะ น่าจะสามปีครับ
สามปีเนาะ
สามปี
โอ้ใช้จริงใช้จังครับ
ใช้เที่ยวอย่างเดียว
ครับ
ทำงานเที่ยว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 
ครับ
อ่า
เทียบตั้งแต่รถรุ่นพี่ลิฟมาถึง gen นี้เมื่อกี้ยืนคุยกันแล้วล่ะเป็นไงบ้างครับมีได้คอม
อืม โอ้โหแบบสาม
คอมเมนต์ว่าไงบ้าง
สามปีเนี่ยคือมันมันพัฒนาไปเร็วมากอะจากรถผมนี่มันเหมือนแบบเอาคล้ายๆตัวผมอะเป็นยุคอนาล็อก
อืม อ่านอก <laughs> อ่าอ่า
ยุคเทปคาสเซ็ต ปัจจุบันนี้เป็นยุคแบบ YouTube
อ่าอ่า
ดาวน์โหลดหมดแล้ว
อ่า
ซึ่งแบบอ้าวเขาไปยืนยืนงงยืนงงว่าเฮ้ยมันเอ้ยระบบ เอ่อเขาเรียกไดไดชาร์จใหม่ใช่ไหมแบตลิเธียมก็ใหม่
อ่า อ่า
ตอนนี้มีโซลาร์เซลล์เข้ามาเพิ่มอีกแล้ว
อ่าแล้วก็มีมีมีม็อกมีม็อกด้วยนะ
โอ้โหมีระบบ ระบบคุมด้วยแผงวงจรแท็บเล็ตโอ้โห
อ่าแท็บเล็ต อ่า
พร้อม
<laughs> ครับ
เมียผมนี่คันยิกๆเลยเนี่ย
นะพี่หญิงบอกว่าเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม
<laughs>
<laughs> ก็จริงๆอะความภูมิใจของคนทำรถนะพี่ลิฟอันเนี้ยจากใจนะคือขายได้เท่าไหร่อะไม่รู้อะแต่ถ้าลูกค้าซื้อซ้ำนี่โคตรดีใจเลยนะ
อืม อืม เนาะ
มันใช่ไหม
ใช่ มันคือเวลาเราใช้ใช้งานจริง เห็นว่ามันมันมันใช้ได้จริงอ่ะ
อืม
มันรู้สึกว่าเอ้ย มันเหมาะสำหรับท่องเที่ยวจริงๆ อย่างบ้านเราบางทีแบบเราไม่รู้หรอกว่าของใครยังไงบ้างอะเนาะมันมีนู่นนี่นั่น
อืม อืมอืม
แต่พอเราได้ใช้ของที่เราเคยใช้
อืม
แล้วเพื่อนเห็นว่าเราเราใช้จริงเงี้ย
อืม อืม
มันก็เลยมีการรู้สึกว่าเอ้ยมั่นใจในแบรนด์มากกว่า
อืมครับ
อืม
นี่ก็พามาแล้วเดี๋ยวกำลังทดลองกันใช้คันนี้จริงๆอ่ะจะเป็น gen ที่อุปกรณ์ที่อยู่ในรถคันนี้เนี่ยจะเป็นของ gen ปีหน้าเมื่อกี้บอกพี่ลิฟไปละ
ปีหกแปด
ใช่ปีหกแปดในปีหกแปดเนี่ยอุปกรณ์ที่จะออกไปรถที่ออกไปเนี่ยจะเป็นเหมือนคันเนี้ยแต่ว่าไม่รีวิวให้ดูหรอกนะ
อืม
เดี๋ยวไปดูกันตอนที่เป็นตัวแปลงจริง
<laughs>
แล้วก็เดี๋ยวไปตามพี่ลิฟในช่อง
อ่า ใช
พี่ลิฟอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับว่ารถคันนี้จะไปที่ไหนแล้วก็ใช้งานยังไง
่ ใช่ ใช
ที่บอกว่าต้องไงก็ต้องขอบคุณพี่ลิฟมากๆเลยนะครับที่
่ โอ้ย ยินดีครับ
เราเจอกันกันบ่อยนะเวลานู่นนี่ก็เจอกันบ่อยๆนะครับแล้วพี่ลิฟก็ช่วยแนะนำนู่นนี่นั่นมาตลอดนะครับก็ปรับปรุงพัฒนามาเรื่อยๆนะครับจนวันนี้ก็
ใช่ใช่ใช่ นะ
มาจัดไปอีกหนึ่งลำนะครับผม
ชอบที่สุดคือตัว slide room นี่แหละ
อ่าคันนี้มี slide room
มันแบบเออมันรู้สึกแบบ เราเราใช้ชีวิตบนรถค่อนข้างเยอะอะนะ
อืม
แต่พอมาเจอ slide room มันเพิ่มที่ฟังก์ชันออกมารู้สึกเฮ้ยทำไมมันโล่งจังเลยรู้สึกแบบอืมทำไมรถเราไม่มีขยายได้อย่างนี้บ้าง
อ่า คือถ้าถ้าไม่มี slide room เนี่ยมันก็จะรู้สึกถึงความคับแคบนิดหน่อยนะพอมี slide room เนี่ยโหมันกว้างอีกเท่าหนึ่ง
<laughs> ใช่ ใช่
ในตัวไซส์ที่มันออกไปเบ้อเร่อเลย
อืมเห็นแล้ว
เด็กๆก็ชอบนะ
<laughs>
<laughs> โอเคไงขอบคุณมากครับพี่ลิฟครับครับ
ครับขอบคุณครับผมครับ
เคยมีความฝันตั้งแต่เด็ก รถบ้านเล็กๆไว้สักคัน เอาไว้เดินทางตามฝันเรื่อยไป ริมหาดทะเลที่กว้างยาว ภูผาแหล่งน้ำที่กว้างใหญ่ เราขายความสุขรับแลกความฝันที่ CLASSICCARCARAVAN